บรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะฮะบ่าวนุมาแล้วนะฮะ ก็มาอัปเดตกันนะฮะ อันนี้ก็ นั่งพักเหนื่อยอยู่ที่ครัวกลางนะฮะ บรรยากาศในช่วงยามเย็นนะ FC ทุกท่าน ดูดอกไม้ดอก ดาวเรืองนะฮะ อ้าวล่าสุดช่างกลับแล้วนะฮะ FC ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับผมนะฮะ เบรกนะฮะ ถ้าเบรกหมด <laughs> ทีมช่างกลับแล้วเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านนะฮะ ช่างทำห้องน้ำ ส่วนกลางนะฮะ บรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับ FC ทุกท่าน ก็ในส่วนของบ้านนอกดาวก็กลับเหมือนกันนะครับ เลิกงานแล้วนะครับ ช่าง ทำห้องน้ำนะครับ บ้านลุงพลป้าแตนนะครับ ก็เดินทางกลับเช่นเดียวกัน วันนี้ก็ 17 นาฬิกาแล้วนะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับ คนสู้ชีวิตทุกๆคนนะฮะทำงานนะฮะ ไป FC ไปเลาะกันต่อนะฮะ บรรยากาศยามเย็นนะครับ สวยมากเลยนะครับหญ้าเขียวๆนะตอนนี้ยูทูบเบอร์เราก็รดน้ำกัน นะครับให้หญ้าเขียว ก่อน วันงานนะครับ FC ทางบ้านจะได้มาแล้วก็ เห็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับที่ลานหลวงพ่อปู่ปาริจิตนะฮะ ล่าสุดตอนนี้ทีมช่างนะฮะก็กำลังทำ บริเวณหน้าอกขององค์พ่อปู่นะครับ FC เหมือนเป็นปีกนกนะฮะ FC เห็นทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ มีการ ทำเป็นปีกนะครับ บรรยากาศช่วงยามเย็นสวยมากเลย ช่วงยามเย็นนะ FC ทางบ้าน ล่าสุดเมื่อกี้รถบ่าวนุก็ออกไปแล้วนะครับ ทางกลับ คุณลุงก็นั่งคุยกับ ทีมช่างนะครับอยู่ด้านข้างนะฮะ FC ด้าน บรรยากาศช่วงยามเย็นนะ การรดน้ำต้นไม้นะครับ FC นี่แหละครับ เหมือนปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลนะครับ หญ้าก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูแลรักษาบำรุงรักษานะครับ อันนี้คือต้องรดเช้าเย็นนะครับ FC เพราะว่าหญ้าเพิ่งปลูกนะครับ ต้องรดเช้าเย็นจนกว่าหญ้าจะติดดีนะครับ เป็นหญ้าขนาดแผ่นขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มาดูกันต่อนะ FC ตอนนี้ ป้าดานะครับกำลังทำอะไรนะ FC มาดูนะฮะ โอ้โห จับจอบจับเสียมอีกแล้วนะป้าดานะครับ เตรียมโครงการจะปลูกอะไรอีกหรือเปล่านะ นี่นะฮะ เจอแล้วบ่จอบเสียม อ๋อ ล่าสุดนะฮะ FC ก็ บริเวณ สวนผักพี่เมเดนะครับป้าดาก็จะปลูกผักอีกแล้วนะฮะ หรือเปล่านะฮะ <laughs> มาลุ้นกันนะป้าดานี่ขยันมากเลยนะ FC
ปลูกเพิ่มอีกค่ะ
ปลูกเพิ่มอีก
ได้หลากหลายอย่าง
ผมว่าแถวๆนี้จะกลายเป็นสวนผักทั้งหมดแล้ว <laughs> ป้าดาเหมา นะฮะ อ่ะก็นี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับทุกท่านนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ